ซีกที่หนึ่ง เห็นครับน้ำเยอะมากนะครับซีกเดียวนะครับแค่ตัดเบ้าหักสองซีกเมื่อกี้นี้ครับเรามาดูซีกที่สองกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อทุกท่านจะได้
บ้านใครปลูกมะนาวและผลของมะนาวน้ำไม่เยอะ หรือถ้าเราไปซื้อจากตลาดมาแล้ว เราอาจจะเสียดาย เพราะว่าถ้าเราซื้อผลของมะนาวมาแล้ว น้ำด้านในมะนาวไม่เยอะนะครับ แต่ เราอย่าเพิ่งวิตกกังวลนะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ มีวิธีนะครับในการเพิ่มน้ำในผลมะนาวสำหรับมะนาวที่พันน้ำไม่เยอะ แต่เราสามารถทำให้น้ำของมะนาวด้านในนะครับ เยอะได้เดี๋ยวตามมาดู สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพามาดูเรื่องปัญหาในครัวที่เราพบเจออยู่เป็นประจำนะครับ อย่างเช่น การซื้อมะนาวมาจากตลาดนะครับ และมะนาวผลด้านในนะครับ หรือน้ำด้านในของมะนาวนะครับ ไม่เยอะ หรือถ้าเราปลูกมะนาวพันธุ์ไม่ดี น้ำด้านในก็อาจจะไม่เยอะ แต่ในวันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆ ในการแก้ปัญหาเรื่องในครัวแบบง่ายๆทำให้น้ำของมะนาวด้านในเยอะขึ้น เดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีนึงครับ ผมพามาดูผลของมะนาวที่ผมเก็บมาจากในสวนในบ้านของผมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผลของมะนาวที่ผมจะทำให้น้ำด้านในเยอะนะครับทำอย่างไรนะครับ ผลของมะนาวเมื่อเช้านี้ผมจะเลือก2ลูกนี้นะครับ2ลูกนี้นะครับ เป็นมะนาวที่แก่ทั้งคู่นะครับ เห็นไหมครับ แข็งมากนะครับนะแต่แก่แล้ว ในการทำให้น้ำของมะนาวหรือว่าผลของมะนาวน้ำด้านในเยอะนะครับ เราจะมาทำแบบนี้ แต่เราจะต้องทำการคลึงนะครับ ผลของมะนาวทั้งสองผลก่อนนะครับ ในการคลึงนะครับ เราจะวางไว้แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ด้านข้าง นะครับ แล้วเราทำการคลึงเลยครับ คลึงทั้งคู่นะครับ เมื่อเราคลึงผลของมะนาวจนนิ่มแล้วนะครับ นี่ครับ บีบลงบ้างแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีทำให้ผลของมะนาวนะครับ น้ำด้านในเยอะ แต่ผลหนึ่งนะครับ เราจะปล่อยไว้นะครับนะอีกหนึ่งผลนะครับ เราจะทำการทดลอง เพื่อเราจะดูว่าน้ำที่เราจะเพิ่มนะครับ ของผลมะนาวน้ำจะเยอะขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขยับมาฝั่งนี้นะครับ และผมจะใช้เป็นภาชนะนะครับ มาใส่น้ำอุ่น วิธีนี้นะครับ แม่บ้านของผมบอกมานะครับ และใช้ได้ดี และไม่ทำให้น้ำของมะนาวขมด้วยนะครับ นี่ครับ น้ำนะครับยังร้อนอยู่เราก็เพิ่มน้ำเปล่าลงไปนะครับ เราจะใช้แค่น้ำอุ่นเท่านั้นนะครับน้ำร้อนเราไม่ใช้ แล้วเราก็นำผลของมะนาวนำไปแช่ทิ้งไว้ในน้ำอุ่นทิ้งไว้ประมาณ2 นาทีเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะครับ วิธีการเพิ่มน้ำในผลมะนาวนะครับแต่อีกหนึ่งผลเราจะทิ้งไว้แบบนี้เดี๋ยวเรามาผ่ากันดูนะครับว่าน้ำของผลมะนาวผลไหนนะครับจะน้ำเยอะมากกว่ากันนะครับ เรากลับมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าผลของมะนาวผลไหนน้ำจะเยอะกว่ากันนะครับ ผลแรกเราไม่ได้แช่น้ำอุ่นนะครับเราจะมาผ่ากันเลยครับ และเรามาลองบีบกันดูนะครับ น้ำก็พอมีนะครับ นี่ครับบีบทั้งสอง ซีกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าน้ำนะครับมะนาวผลไหนเยอะกว่ากันนะครับ นี่ครับหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดูสังเกตไว้นะครับเห็นไหมครับ แล้วเราก็เท ใส่ภาชนะไว้ก่อนนะครับ แล้วเรามาทดลองกันครับน้ำมะนาวที่เราเพิ่มน้ำไว้โดยการแช่น้ำอุ่นนะครับ เรามาผ่ากันเลยครับ และมาดูผลลัพธ์กันว่าน้ำในผลมะนาวเห็นไหมครับ เห็นน้ำพุ่งไปไหมครับ และนี่ครับดูด้านล่างเห็นไหมครับน้ำเจิ่งเลยครับนี่ด้านล่างนะครับที่พื้นเห็นไหมครับนี่น้ำเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันดูนะครับว่าน้ำจะเยอะขนาดไหนนะครับซีกที่1เห็นไหมครับน้ำเยอะมากเห็นไหมครับซีกเดียวนะครับแทบจะเท่ากับ2ซีกเมื่อกี้นี้ครับเห็นไหมครับและคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับและผมว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์ในการเพิ่มน้ำในผลมะนาวนะครับดูวิธีการแช่น้ำอุ่นนะครับเรามาบีบซีกที่2กันดูนะครับ เห็นไหมครับเยอะขนาดไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำสิ่งดีๆนะครับเพื่อทุกท่านได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับดูสิครับเพิ่มน้ำในผลมะนาวได้เยอะขนาดไหนสังเกตดูเอาเลยครับ